ยายคำมูลอุ่นไอรัก
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ
ดวงใจ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชมครับ
ยายมาลี
วันนี้มาหายายที่บ้านป่าครับ
สุขทุกยาม
ในจุดโรงอาหารตรงนี้ครับ
ยายควรเกื้อ
ยายคำมูลกับยายมาลีกำลัง
ไม่ทุกข์ร้อนอาว
เดินเล่นอยู่ที่ ใกล้ๆเรือนอาหารครับ
ร
ที่จุดที่ยายชอบอยู่
ยายคำแพงแข็งแรงนอน
ครับ ยายมาลี เองก็ปัดใบไม้อยู่ครับ ปัดตัวอยู่ส่วนยายคำมูลเองครับ ยายกำลังจะขัดตัวตรงจุดต่อไม้ของยายตรงนี้ครับ
โอ้ช้างพังสียายสุขใจไม้สบายกาย
มาที่จุดเรือนอาหารของ
พื้นตากว้างใหญ่
สี่ยายครับ
ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวา
มียายคูณกับยายคำแพงยืนอยู่ครับ
ย ชีวิตบั้นปลายสดใสช้
น่าจะไม่ไปไหนครับน่าจะรอกินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ดาว
<laughs> มีน้องควานรออยู่ครับ
ช้างพังสียายยิ้มแย้ม
ยายก็ ไม่หากินครับวันนี้ไม่ออกเดินเก็บใบไม้ ลูกไม้หรือว่ากิ่งไม้เล่นกินครับ เดินมาที่จุดเรือนอาหารเลย วันนี้ยายน่าจะ ไม่อยากเดินครับบรรยากาศดี <laughs> เดี๋ยวไปดูยายใกล้ๆกันครับยายทำอะไร
ลงเล่นน้ำใส เย็นใจกายสำราญ ลิ้มรสอาหารพืชพันธุ์หวานชื่นบาน ฟังเสียงนกกา
เรือนอาหารจุดนี้ครับก็จะเป็นจุดที่
กล่อมก้องกังวาน
นึ่งข้าวเหนียวให้ยายครับยายได้ กินข้าวเหนียวในตอนเย็นทุกวันครับแต่ว่าจะต้องเตรียมนึ่งก่อนในตอนเช้า
คืนสู่ตระกา
ปล่อยให้เย็นครับแล้วก็ค่อยผสมกับเกลือแร่วิตามินให้ยายกิน เดี๋ยวไปดูน้องควานกันครับน้องควานกำลังหุงข้าวเหนียวให้ยาย ยายก็รออยู่ครับรอกินอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้เรามาที่เรือนอาหารครับน้องควานสองท่านครับโมโมโชด้านขวามือครับ น้องดิโดด้านซ้ายครับกำลังหุงข้าวให้ยาย อันนี้ต้มฟักทองใช่ไหม อ๋อต้มฟักทองข้าวเหนียวด้วย ต้องทำตอนเช้าเนาะ เพราะว่า
4 โมงครับ
อ๋อ4 โมงเพราะว่าเดี๋ยว ไม่เย็นตอน4 โมงใช่ไหมต้องปล่อยให้เย็นเลย อ๋อนี่น้องควานทั้งสองครับมาช่วยกัน ยายก็จะอยู่ใกล้ๆครับไม่ไปไหน นี่ยายคำแพงครับเดี๋ยวดูยาย <laughs> ยายก็ไม่ยอมไปไหนเลย ก็รอที่จะกินแอบกินได้กินนะครับก็คิดว่าเอ๊ะสุกหรือยัง <laughs> แต่ยายรู้ครับตอนเช้าๆจุดที่กินอาหารของยายเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นหยวกกล้วยกองกล้วยใบไม้ลูกไม้ทุกอย่างครับยายเดินกินได้แต่วันนี้ยายไม่เดิน <laughs> มาที่เรือนอาหาร ส่วนน้องควานอีกคนหนึ่งครับสมบุญ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้สมบุญกำลังล้างรถนะครับไปบรรทุกกล้วย ต้นกล้วยให้ยาย ครับ วันนี้บรรทุกกี่เที่ยวแล้วครับ หมดอยู่แล้วโอเค ช่วงนี้ครับบรรยากาศในบ้านป่าก็ค่อนข้างที่จะ ร่มเย็นครับ อากาศไม่ร้อนครับในเรือนอาหารยายก็จะอยู่นะครับน้องควานก็ จะหุงหาอาหารให้ยายกินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประวัติยายนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งครับน้องควาน นี่ครับเป็นประวัติให้ยายให้รู้ครับว่ามียายอะไรบ้างนะครับอายุเท่าไหร่ครับ วันนี้น้องควานเตรียม แล้วครับสี่หม้อครับ
ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบรรปลายสดใสใช้ดุจดาวพรายช้างพังสี่ยายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย จากวันเหนื่อยหนักได้มาพักอย่างราชา เมตตาธรรมนำพา สุขทั่วภาคตรา คือสวรรค์บนดิน ทวินหาทุกเวลา สี่พังชรา เวงรา สุขใจ โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไห
ยายได้กินอาหารครับ
มสบายกาย
<laughs> ก็จะรอว่าน้องขวัญจะให้กินไหม
พื้นป่ากว้างใหญ่
หรือว่าให้ชิมหรือเปล่าครับ
ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่น
แต่วันนี้ไม่มีการชิมครับหุงอาหารเสร็จแล้วก็จะปล่อยให้เย็น
ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้
แล้วก็ผสมกับยาของยายครับ
ดุจดาว
ยายคูณครับด้านขวามือยายกำแพงด้านซ้ายมือ
ช้างพังสียายยิ้มแย้มพรายสุขไม่
อยู่ที่จุดเรือนอาหารครับ
สี่พังเพื่อนรักสุขนักในบ้านนี้ ขอพรเทวีคุ้มครองยายทั้งสี่ ชั่วกาลนานปี
นี่คือยายของแต่ละยายครับนี่คือยายของแต่ละยายที่จะให้
สุขสี สวัสดิ์
ยายกินในตอนเย็นที่ผสมกับข้าวเหนียวที่กำลังหุงนี่แหละครับตอนเย็น4 โมงเย็นครับทุกวัน เดี๋ยววันนี้เราจะได้เห็นยายกินข้าวเหนียวกันครับ วันนี้น้องควานครับบอกให้ยายค่อยๆถอยไป บอกว่าไปหากิน หญ้าดีกว่ายายไม่ได้กินหรอกตอนนี้ <laughs> ยังไงแล้วก็ต้องรอตอนเย็นนั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย ยังหุงอยู่เลยยังร้อนอยู่เลย ยายก็บอกไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร ขอดมหน่อยก็ได้ <laughs> ยายก็จะมีส่วนร่วมครับในการ ทำกิจวัตร ของยายกับน้องควาน น้องควานก็จะดูแลยายครับ ยายก็จะช่วยน้องควานทำ เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนดูแลและคนที่ถูกดูแลนั่นแหละครับ จุดนี้ครับร่องรอยของยายเล่นโคลน <laughs> ยายพุดติดดิน น่าจะเล่นโคลนไปเมื่อสักพักครับ เนื่องจากว่าฝนตก นะครับ ด้านหน้าเป็นยายมาลี กับยายคำมูลกำลัง กินกล้วยครับหยวกกล้วย เดี๋ยวไปดูยายใกล้ๆกันครับ ยายน่าจะเล่นโคลนเสร็จละ ดูจากลำตัวของยายครับ เต็มไปด้วยโคลนเลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ ยายมาลีครับกินก้านกล้วยอยู่ ก็เป็นอาหารมื้อก่อนเที่ยงของยายครับไม่ใช่มื้อเที่ยง
ยายคำมูลอุ่นไอรัก
<laughs> ยายก็จะกินอาหารได้ทุกมื้อครับ
ดวงใจ
จะมีมื้อหนักๆที่ยายกินก็จะเป็น
ยายมา
มื้อก่อนเที่ยงประมาณ 11 โมงนะครับ แล้วก็ มื้อเย็นตอน 4 โมงครึ่งที่กิน
ยายควรเกื้อ ไม่ทุกข์ร้อนอารมณ์
ข้าวเหนียว ผสมยาเกลือแร่วิตามินนั่นแหละครับ
ยายขันแข็งแข็งแรงนอน
แล้วก็ อีกเวลาหนึ่งที่บังคับให้ยายกินเลยก็คือ6โมงเย็นกินผลไม้ เสริมในเรื่องของแร่ธาตุต่างๆให้ยายนั่นแหละครับ เพราะว่ายายกินผัก กิน ใบไม้ทั้งวันครับ ต้องมีผลไม้บ้างครับให้ครบ5หมู่ <laughs> ดูยายมาลีกินกล้วยกันครับ
ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้ดุจดาวพรายช้างพังสี่ยายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย ลงเล่นน้ำใส เย็นใจกายสำราญ ลิ้มรสอาหารพืชพันธุ์หวานชื่นบาน ฟังเสียงนกขาน ขับกล่อมก้องกังวาน คือสุขประการในบ้านไม่แสนนาน โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไม้สบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ท ทุกคลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใส
ยายคงสะบัดกล้วยแรงครับ <laughs> อยู่บนหลังมีชิ้นหนึ่งนะครับ
ดุจดาวพราย ช้างพังสียายยิ้มแย้มพรายสุขไม่
สำหรับ หยวกกล้วยครับยายจะเลือกกินเฉพาะหยวกข้างในที่เป็นสีขาวอ่อนๆครับส่วนหยวกกล้วยด้านนอกยายก็จะไม่กิน การแกะของยายก็จะใช้เท้าละครับเหยียบให้แตกแล้วก็ใช้งวงดึงออกนะครับ ยายก็จะเลือกกิน เฉพาะ ที่อ่อนจริงๆครับเนื่องจากว่า ยาย ฟันไม่แข็งแรงครับฟันยาย เหลือไม่ถึงครึ่งของยาย <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องของธรรมชาติที่อายุเยอะฟันก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาแต่ว่าก็จะมีฟันที่เอาไว้สำหรับบดอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบไม้หรือว่าเป็นผลไม้ที่เป็นลูก หรือว่าเป็น ใบหญ้าใบอ้อยหรือหญ้าบาน่าครับก็จะไม่ค่อยละเอียดยายก็จะกลืน อาจจะแค่เคี้ยวนิดๆครับ ถ้าเป็น บ้านเราตามบ้านนอกครับก็เหมือนกับว่า ยาย ยำยำ <laughs> ยำยำยำในป่าแหละครับแล้วก็กลืนนั่นแหละครับ <laughs> ดูยายกินกล้วยกันครับ
จากวันเหนื่อยหนักได้มาพักอย่างราชา เมตตาธรรมนำพา สุขทั่วภาคตรา คือสวรรค์บนดินทวินหาทุกเวลา สี่พังชราเรื่องราว สุขใจ โอ้ช้างพังสียายสุขใจไม้สบายกายพื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้ดุจดาวพรายช้างพังสียายยิ้มแย้มพรายสุขไม่นาย สี่พังเพื่อนรักสุขนักในบ้านนี้ ขอพระเทวีคุ้มครองยายทั้งสี่ ชั่วกาลนานปีสุขสีสวัส
ปล่อยให้ยายได้กินหยวกกล้วยของยายต่อไปครับเดี๋ยวเราไปีดูยายคำมูลกันต่อครับ
ด
ส่วนในด้านซ้ายมือที่เรือนอาหาร ยายคำแพงกับยายคูณก็ยังยืนเฝ้าน้องควาน นึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับต้มข้าวเหนียวอยู่ <laughs> ไม่ไปไหนครับ เดี๋ยวไปดูยายคำมูลกันครับว่าอยู่จุดไหน ก็คงอยู่ไม่ไกลจากยายมาลีนี่แหละครับ อาจจะส่ง ชูงวงดมกลิ่นก็อาจจะได้กลิ่นครับ ยาย มาในจุดที่ชอบขัดตัวตรงต้นประดู่มาเลยยายน่าจะเล่นดินเมื่อกี้กับยายมาลีแล้วก็กิน หยวกกล้วยด้วยกันแต่ว่ายายมาขัดตัวตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูยายขัดตัวกัน
อ๋อยังฟ้าช้างพังสียายตื่นแต่เช้าตรู่เดินยำทุ่งยังฟ้าช้างพังสียายสู้ชีวิต
ยายยืนอยู่ใน ลานหญ้าท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ รอบข้างเลยครับ ยายคงจะเลือกอยู่ครับว่าจะเข้าไปขัดตัวกับต้นไหนดี
สู้ คำมูลนำพา มาลีตามติดคู
<laughs> มีหลายต้นเหลือเกินห้องนวดของยาย
สนเหลือเกิน
อันนี้ผมเรียกว่าห้องนวดของยายครับเนื่องจากว่ายายเข้ามาทีไรแล้ว ต้นไม้ทุกต้นครับยายจะเข้าไปสัมผัส จากต้นขวามือสุดครับต้นประดู่มาเล <laughs> ก็เป็นรอยขัดของยายเลยแล้วก็มาที่ต้นซ้ายมือสุดครับก็เป็นต้นจามจุรีนี่ก็รอยขัดของยายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูยายขัดตัวกันครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ขัดตัวครับเดินไปหายาย มาลีหรือไปเรียกยายมาลีมาอยู่ตรงนี้ครับ แต่ยายมาลีเองก็ยังกินอยู่ครับกินหยวกกล้วยอยู่ ยายคำมูล ก็ยืนมองครับยืนมองยายมาลีว่า เอ๊ะไม่เห็นเดินตามมาสักที <laughs> จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ยาย ชอบมาอยู่ครับเป็นพื้นที่ของ ยายคำมูลกับยายมาลีเป็นพื้นที่ที่ อายคูณเข้ามาบ่อยนั่นแหละครับ อยากจะมาอยู่ด้วยแต่ยายก็ยังไม่ได้ให้อยู่ครับ ยายตัวดำด้วยโคลนเลยครับ <laughs> ยังยืนนิ่งอยู่ครับ ดูยายกันครับว่าวันนี้ยายจะทำอะไร
ใครว่าแก่แล้วต้องยอมใครว่าต้องอยู่อย่างเงียบเงียบช้างพังสียายไม่เคยฟังยังคงเดินหน้าต่อไปชีวิตมันต้องมีความหมา
ยายคำมูลมองยายมาลี ยายมาลีก็กินหยวกกล้วยอยู่ตรงนี้ครับ
ย ถึงแม้จะผ่านอะไรมาโอช้างพังสียายจากปนามาไกลช้างพังสียายยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายผ่านร้อนผ่านหนาวมานานแสนนาน
เดี๋ยวเข้าไปทักยายหน่อย ยายคำมูล ยายอ้วน
ช้างพังสียายอยู่ในใจตลอดกาล
ยายคำมูลครับ สวัสดีครับยาย ยายทักทายแฟนคลับหน่อยแล้ว ยายชูงวงหน่อย <laughs> ไม่เอา โยกโยกได้ไหมไม่ต้องชู <laughs> ยายก็จะบอกโยกก็ได้ยายโยกก็ได้ ยายวันนี้ อากาศไม่ร้อนเลย ยายเล่นโคลนเสร็จแล้วก็ไปขัดตัวให้ดูหน่อยนะ ได้เลยหลานเดี๋ยวสักพักนะ ตอนนี้ยายขอยืนพักก่อน <laughs> เล่นมาเยอะละ เห็นยายคำบุญอย่างนี้ครับ รูปร่าง อ้วนท้วนสมบูรณ์ ตะมุตะมิจำม่ำอย่างนี้ครับ อายุยาย ปีนี้97แล้วนะครับ ยายจะคล่องก็จริงครับแต่ว่าในการเดินของยายแต่ละครั้ง ยายจะเดินไปพักไปอย่างนี้ครับยืนพัก ไม่ได้ว่ายาย ดู แข็งแรงหรือว่าดู ไม่เหนื่อยนะครับ จริงๆแล้วยายเหนื่อย <laughs> ยายก็จะยืนพัก จากการสังเกตเห็นยายเดินจะหยุดบ่อย แต่ยายจะคล่องครับเนื่องจากว่าตัวเล็ก ส่วนยายมาลีเองไม่ค่อยคล่องเนื่องจากว่าโครงสร้างใหญ่ ก็พักอยู่เหมือนกันครับอายุก็ใกล้เคียงกันห่างกันไม่เกิน5 ปี วันนี้ยายก็ยืนพักอยู่ในบ้านป่าของยาย ยายไม่ยอมขัดตัว <laughs> ไม่เป็นไรครับเราไม่บังคับยาย แค่บอกเฉยๆนะยายเนาะ ยายทำให้ดูก็ดีใจ ยายไม่ทำก็ไม่เป็นไรรอต่อไปได้ครับยาย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช้างพังสี่ยาย และเป็นกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยายด้วยดีตลอดมาครับ ช่วยส่งกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยายด้วยการกดปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ดูวิดีโอโดยไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิป สี่ยายต่อไปครับ ผมเจริญเชิญชมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยายคำมูล และผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
แรงโอยตัวฝนดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชราสิยายรังสาแม้ยามลาหัวใจพาเดินทางแสนภักดี